ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเอ่อเปิดโหมด frame rate สูงนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วแบบ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่อนข้างงงเนาะ คลิปนี้ผมก็จะมาแบบตั้งแต่สอนดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็อันนี้ของผมก็เปิดไปแล้วนะครับ ไหนวะ นี่นะมันเปิดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ก็ออกจากเกมก่อนเลย แล้วเราก็ เอ่อเข้า YouTube ก่อน เดี๋ยวผมจะ หาช่องที่ผมไปดาวน์โหลดมาให้นะครับ นี่นะครับ ช่องนี้นะ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ ช่องนี้ผมกดติดตามไว้นะครับ เขาจะสอนเปิดโหมด frame rate สูงนะ ก็กดเข้าไปคลิปแรกเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เขาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น Android สิบเอ็ด ให้กดอันล่างสุดนะครับ อันที่สามนะ ลิงก์อันที่สาม แต่ถ้าต่ำกว่า Android สิบ Android สิบเอ็ด ก็กดอันกลางนะครับ ลิงก์อันกลางนะ มันจะมีสองตัวนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดอัน อันที่เราต้องการนะครับ ก็กดปุ๊บ พอกดดาวน์โหลด นี่กด ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดเสร็จก็มันก็จะเป็นแอปหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ผมโหลดมานะ Android สิบเอ็ด นะครับ แนะนำให้โหลด R บวกนะครับ แต่ถ้าเป็น Android สิบ ให้ อ่า โหลด Q บวกนะครับ ข้างหลังมันจะบอกอยู่นะ แล้วก็กดเข้าไปที่แอป นี่นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วกด เอฟ พี เอส หกสิบ เอ่อ เพื่อนๆจะงงแถวนี้ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกว่าแถวที่ห้า ผมนับรวมเลยนะครับ แถวที่ไม่เหมือนเพื่อนผมก็นับรวม มัน มัน มันมีทั้งหมดแปดแถวนะครับ ถ้านับดีๆมันจะมีแปดแถวนะ อ่า ผมนับตั้งแต่อันบนสุดนะครับ อันบนที่ไม่เหมือนเพื่อนเลย นั่นแหละครับ แถวแรก เราเลือกมาอันที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่ห้า ไม่ใช่ E E Y นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ E U นะครับ เป็นคำว่า Thailand ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมอ่านไม่ค่อยออก ก็กดไป กดไปแล้วกดตรงนี้ทีนึงครับ แล้วกดใช้โฟลเดอร์นี้อนุญาตกดไป แล้วกดปึ้ง รอสักครู่นะครับ ไม่ต้อง รอให้โฆษณามันหายไปนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ แล้วก็กดกลับ แป๊บนึง มันเด้ง อ่า รอสัก เอ้ย โฆษณานี่ก็เด้งจังเลย นี่ครับ มันจะขึ้นเป็นกากบาทแล้วกดกากบาทออก นี่มันก็ได้แล้วนะ หกสิบ frame rate มันขึ้นสีเขียวๆนะครับ ก็ตอนนั้นก็ออกจากแอปครับ แล้วเข้าเกม พอเข้าเกมมันก็เปิดได้ปกตินะครับ แต่สำหรับเครื่องใครที่แบบไม่ แบบแรมสาม แรมสองอะไรเงี้ย ผมไม่แนะนำให้เปิดนะ มันจะทำให้เครื่องกระตุกหนัก แรมสี่ขึ้นไปอาจจะแบบเล่นได้นะ แต่ถ้าเครื่องร้อนๆนี่ก็ น่าจะกระตุกนะครับ ส่วนตัวผมเองเครื่องผมก็ไม่ได้แรงอะไรก็แรมหก ซี พี ยู ก็กลางๆนะ โอ้ยช้า รอสักครู่นะครับ เปิดได้เล่นได้ปกตินะครับ แล้วกดฮีโร่ อ๋อช้าเว้ย เปิด frame rate สี่แล้วข้อดีมันก็มีนะ มันเล่นเกมลื่นนะแต่ข้อเสียคือเครื่องมันร้อนไวนะครับ ร้อนไวมันจะทำให้กระตุกด้วย เราต้องแบบให้เครื่องมันเย็นๆเข้าไว้นะครับ นี่นะ frame rate ก็อยู่ที่ห้าสิบ สี่สิบเห็นปะ เครื่องผมมันเปิดได้แค่สามสิบไง พอ run หกสิบ frame rate มันจะ ลดพันนี้แหละครับ ประมาณนี้ patch ปัจจุบันนะครับ patch ที่ยี่สิบนะ สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ ประมาณนี้เลย พอบวกหนักๆก็ เวลา fight หนักๆ มันจะเหลือประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะเครื่องผม แต่ถ้าเครื่องร้อนแบบร้อนจัดๆเลยอะ frame rate ตกเหลือยี่สิบกว่าๆเลยนะครับ แบบกระตุกไปเลยอะ ก็ เท่านี้แหละครับ มาเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับ แต่ทางที่ดีนะผม แนะนำเลยว่าให้เล่นแบบเปิด frame rate เปิดตอนคืนอะเล่นกลางคืนอะมันจะเย็นกว่าตอนกลางวันนะตอนกลางวันค่อนข้างร้อน แต่ถ้าบ้านใครมีแอร์ก็เปิดได้นะอืม สวยๆเลยครับ ภาพแบบลื่นๆเลยครับ ดูเลย ภาพแบบสวยๆเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะออกมาสอนเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ